หนึ่งเรื่องในการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงผลจับยาบ้าเกือบ สาม ล้านเม็ดหลังจากที่ถูกลำเลียงมานะคะในรถห้องเย็นเตรียมที่จะส่งให้เครือข่ายในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีค่ะโดยยาบ้าจำนวนเกือบ สาม ล้านเม็ดที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ยนะคะเป็นผลงานที่ตำรวจภูธรอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีตรวจยึดเอาไว้ได้ค่ะที่บริเวณถนนพหลโยธินตำบลคลองหนึ่งพร้อมกับรถยนต์บรรทุก หก ล้อ ยี่ห้ออีซูซุสีเทาขาวนะคะหมายเลขทะเบียน เจ็ดหนึ่ง ห้าห้าศูนย์สอง นครปฐมจำนวนหนึ่งคัน โดยจากการตรวจสอบเบื้องต้นค่ะเจ้าของรถเป็นชายชาวอำเภอพบพระจังหวัดตากโดยยาบ้าทั้งหมดถูกนำขึ้นมาขึ้นมาบนรถจากต้นทางแหล่งผลิตด้านชายแดนประเทศเมียนมาผ่านทางอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายจนมาถึงที่ปั๊มน้ำมันแห่งดังกล่าวเนี่ยนะคะทางด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าปัจจุบันขบวนการค้ายาเสพติดหันมาใช้รถห้องเย็นหรือว่ารถขนผักในการลำเลียงยาเป็นหลักเนื่องจากยากต่อการตรวจสอบเพราะว่าอาจทำให้สินค้าทางการเกษตรเสียหายอีกทั้งปั๊มน้ำมันเป็นจุดที่คนร้ายใช้เป็นจุดลักลอบส่งยาแล้วก็ส่งของผิดกฎหมายซึ่งได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ค่ะเร่งขยายตรวจสอบเครือข่ายแล้วก็เส้นทางในการลำเลียงรวมถึงตรวจหาปลายทางการส่งยาเสพติดล็อตใหญ่ในครั้งนี้ด้วยค่ะ